สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นประจำวันในเขตพื้นที่ของอำเภอบางพลีอำเภอบางเสาธงและอำเภอบางบ่อกับผมธวัชชัยพุนุชครับท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันได้ทางช่องหมายเลขสิบเอ็ดของทางบริษัทสาครเคเบิลจำกัดครับเริ่มต้นกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับโรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ในการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์อย่างยั่งยืนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ที่หอประชุมโรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับโรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิ จัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ในการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์อย่างยั่งยืน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายสมชาติทองอาราม รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนายสมเกียรติผู้เจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิกล่าวให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนางสาวนงรักเรือนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีสมุทรปราการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ คณะครู นักเรียนโรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิ ตลอดจนเจ้าหน้าที่และคณะทำงาน จากสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และวิทยาลัยเสนาธิการทหารบก เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์อย่างยั่งยืน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังความมีวินัย เพื่อพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีตามบรรทัดฐานของสังคมและประเทศชาติ เพื่อสร้างนักเรียนแกนนำ พลเมืองดีวินัยเด่น เพื่อขยายผลไปสู่ผู้อื่นและหน่วยงาน สถานศึกษา และเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะในการดำรงชีวิต ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขอีกด้วย สำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมการฝึกอบรมในครั้งนี้ เป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ ห้า ของโรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิ จำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด คน โดยมีวิทยากรจากหน่วยงานสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และวิทยาลัยเสนาธิการทหารบก มาให้ความรู้ความเข้าใจในการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เรื่องค่านิยม สิบสอง ประการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานสากลของการเป็นพลเมืองของชาติ และอาเซียนต่อไปครับ